สวัสดีค่ะ อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่สวยงามนะคะ นี่ก็คือหญ้าดอกขาวหรือที่คนส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำมาทำเป็นชา ชาหญ้าดอกขาวดื่มรับประทานกันค่ะ เพราะว่ามีสรรพคุณทางยามากมายให้ประโยชน์ได้หลายด้านนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการงดบุหรี่ค่ะ หญ้าชนิดนี้มีดอกตอนที่เริ่มแก่ๆเลยนะคะ ดอกเขาจะเป็นหญ้าดอกขาวๆฟูๆอย่างนี้ค่ะ ก็เลยเรียกว่าหญ้าดอกขาวนั่นเองค่ะ นี่นะคะมีเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ เมล็ดก็จะงอกง่ายค่ะ นอกจากนำมาทำน้ำชา นอกจากนำมาเป็นสมุนไพรแล้วนะคะ ประโยชน์ของหญ้าชนิดนี้ก็คือนำมาใส่แจกันนะคะ เรานำมาใส่แจกันประดับแจกันหรือว่าประดับช่อดอกไม้ก็สวยค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่ากิ่งเขาจะก้านเขาจะยาวๆนะคะ แล้วก็ถ้าต้นไหนที่มีความสมบูรณ์อย่างต้นนี้นะคะเนี่ยก็จะสูงค่ะ แล้วก็เวลาเรานำไปใส่แจกันนี่นะคะ อยู่ได้หลายวันเลยค่ะ หญ้าชนิดนี้นะคะ มีประโยชน์หลายด้านเลยค่ะ เรายังสามารถที่จะนำมาแปรรูปนะคะ สร้างมูลค่าได้ด้วยค่ะ